ขอเดี๋ยวขอพื้นที่เล็กๆ
ลอมเจาะ ขอพื้นที่เล็กๆนะ ขอพื้นที่เล็กๆให้เจ้าหน้าที่ตัวน้อยๆนอนตรงนี้นะ
คนน้องแน่บอกแน่คนแน่แบบพื้น
ดูครับหมอนครับแล้วต้องแต่ง
อันนี้นะครับใจศูนย์จะไปห้าป่ะนะ กี่คน8 คน นะครับเขาก็จะได้ใบจากศูนย์ สั่งการนะครับเนี่ย เสบียงก็พร้อมอีก
โอ้โหเหนื่อย ได้เข้ามาร้อนเหรอครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระราม Rescue นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับใครเข้ามาใหม่กด Subscribe ด้วยนะครับ สมาชิกท่านใดเข้ามาใหม่ ช่องผมจะเป็นช่องเกี่ยวกับการ รถเกี่ยวกับกู้ภัยรถพยาบาล ส่งผู้เสียชีวิตนะครับ วันนี้ผมจะไปเดินทางไปที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับ ซึ่งมี ทีมงานของโรงพยาบาลเราเนี่ย ไปช่วยงานอยู่ที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับ ในการส่งตั๋วเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ระหว่างว่าจะเป็นจากศูนย์ประชุมไปโรงพยาบาล ศูนย์ประชุมนี่คือโรงพยาบาลสนามนะครับ แล้วก็เดินทางไปยังโรงพยาบาล ในกรณีที่แบบ อาการหนักหรือว่ารับจากโรงพยาบาลมาเข้าโรงพยาบาลสนามเนี่ยครับ แล้วก็มีทั้งภาครัฐเอกชนนะครับ ไปช่วยเหลืออยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ แต่วันนี้เราจะไปให้กำลังใจทีมนักรบของเรานะครับโดยเราซื้อ ขนมโดนัท ว่า35 ชิ้นนะครับไปฝากเขา โดยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อัปเดตวันที่ 18 เมษายนเนี่ย คนไข้ผู้ป่วยโควิด สะสมประมาณ 2,200 กว่ารายนะครับ 18 นะ2 วันมาแล้ววันนี้เขาถ่ายวันที่3เนาะ ตอนนี้อากาศก็ สดใสอยู่ครับ หลังจากที่เป็นเมฆหมอกกันมาเกือบเดือนฝนพายุตกช่วงปีใหม่นะเชียงใหม่ หลายๆคนชอบถ่ายตรงเนี้ยนะครับ ลง TikTok เขาก็อิดเหมือนกันนะครับเสี่ยงติดเชื้อ เราก็ตอนนี้กำลังวางแผนว่าจะเปลี่ยนกันไปช่วยกันวันไหนอยู่นะครับ ทีมงานรถพยาบาล ของเราอยู่กับมดอะแป้ จันแทนจันซุ่น พี่ตามโอราน แล้วก็บอสอยู่ข้างหมดเลยนะครับ ตะกี้โทรหาของพี่นะครับ ไปได้ไปหมดครับฝางจอมตอง ส่วนใหญ่ได้นั่งหลังนะครับนั่นก็ รถที่ใช้เนี่ยก็คือ จะต้องเอาของลงรถ มาสัมภาษณ์กับคนป่วยนะครับเพื่อคนป่วยเดินขึ้นรถเอง เพราะว่าส่วนใหญ่คนป่วยก็จะเป็น คนธรรมดานี่แหละก็ติดโควิดก็เดินได้นะครับแล้วก็มีสัมภาระอย่างก็จะไปขึ้นรถ เดี๋ยวเราต้องไปถามก่อนว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับบางคนมันยังบอกว่า มัน การทำงานมันก็ สุดยอดอะฮะเขาแยกการนะ อีแจนเขาอะ เขาเนี่ยมันมีเวลาขึ้นมาเพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกลครับบ้านเขาอยู่สัมปะตอง แล้วงานมาบ้านเขา มีตัวอย่างที่ผมถ่ายมา นี่เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับอันนี้เส้นหนองฮ่อ โรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะมีอยู่ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติและเกาะแม่โจ้นะครับ สัมปะตอง ถ้าเป็นโรงพยาบาลนี่จะเป็น น่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง นะครับก็จะส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลนะครับ คนบ้านเราก็ใช้ชีวิตปกติกันนั่นแหละครับจะป้องกันแล้วเพราะว่า เห็นในคอมเมนต์หลายๆหลายๆตีนะครับบอกว่าอย่างก็ ใส่หน้ากากล้างมือนะดีที่สุดครับมันต้องไปนั่งเช็คไทม์ไลน์แล้วมันไปกันหมดอ่ะ มันพุ่งให้ไปนะ
สลบสลายกันหมดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ส่งต่อผู้ป่วย นะครับใน <coughs> เพราะว่าศูนย์ส่งอย่างปะผมไม่ได้หูเรื่องของมันหรอก
นี่นะครับเราเดินทางมาอยู่ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเรียบร้อยนะ เราอยู่ไกลๆนะถอดแมสได้อยู่
แต่ก็ใส่เด้ออันตราย นี่นะเนี่ยอันนั้นก็คือเจ้าหน้าที่มูลที่ของรวมใจนะไปรับเคสมาเนี่ยในกรณีที่แบบ มีเคสอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เราก็จะไปรับมานี่หรือว่าที่นี่อาการหนักเราก็จะส่งต่อไปโรงพยาบาล ถ้านอนอาจารย์แต่ ก็ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปพอบุคลากรการแพทย์นะครับ ที่เรามาช่วย งานสาธารณสุขนะครับ ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย โควิดนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ขอได้ไปกันหลายไปฝางไปจอมตองไปแต่หลายที่ ไปแล้วกันนักรบออกแล้วกะ ออกแล้วกะ เอามีเขามีคิวออกพอดีเลยนะ ก็มีคิวออกพอดีนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับลุงแม่ครับน้อยลุงแม่ก้าวนะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
นักรบนักรบ มีไหนอันนี้ได้ไปแล้วกะ
กำลังครับกำลังจะออก
ติดเปิดครับ
อ๋อนี่นะ อ๋อนี่ในกรณีจะไปนี่คือต้องนี่ไหนเนี่ยมีไหนใบมีไหน
ใบนี้ครับ
อ๋อมีเซตนี่นะอ่ะดูหน่อยดูหน่อย
นี่จะเป็นเส้นสครับรถนะครับ
ใจก่อนหรือว่าใจหลังเนี่ย
ป้องกัน
ได้หลังครับได้ก่อนไปได้ครับ
ใจหลัง
หลังครับเพราะว่าเขาไม่ได้คนไทยคนไข้อยู่แล้ว
อ๋อ
นี่ของผมที่วันนี้เป็นอะไร
ที่ไหน
ชอบได้นี่ส่ง
อ๋ออันนี้คือจุดคัดกรองก่อน
ออเดอร์แม่นออเดอร์
อ๋อคือตรงนี้เต็มแล้วก็ย้ายไปแม่โจ้ รับทราบนะครับ
คัดแยกหญิงชาย
นี่นะครับ นี่ขั้นตอนการส่งต่อผู้ป่วยนะ แต่มันใจโรงพยาบาลกันเดียวได้ครับเพราะว่าไปด้วยกันได้แต่มันไม่ได้คนไข้ติดเตียงไงไม่หรอก
มันเป็นคนไข้เดิน
คนไข้เดินได้ครับคนไข้ที่มีไข้นะ เนี่ยเขาก็จะย้ายรถปุ๊บนะเดี๋ยวดูขั้นตอนเขาไปนะเดี๋ยวไปท้ายพอ กินอิ่มนอนอุ่นอ่ะนี่อ่ะนี่ของดีสมบัติตอง
อภินันท์พนักการด้วย แต่ปะตองทีม
วันนี้ทีมงานผมต้องเอาขนมตัวราดมาฝากครับก็ได้กินวันแรกครับ
เดี๋ยว <laughs> กล้ามาดีเลย เขาอยู่มาหลายวันซ่อหาผมอยู่ตรง มาอยู่บ้านซบตัวแบบได้ไปมีเวลาไปนะครับ แล้วก่อนทางปุ้นจะเป็นโซนทางไหนก็
หนังสือทางการ
บุคลากร สาธารณสุขสั่งการนะครับเป็น มีทุกอย่างคือโรงพยาบาลสนามอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะไปหาเขาก่อนนะไม่ปุ่นนะ
ศูนย์สั่งการศูนย์ประสานงานเกี่ยวกับคนไข้ทุกอย่าง
อ๋อ อันนี้คือ อันนี้นครพิงค์435นะครับเนี่ยที่รับผู้ป่วยโควิดตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่เกิดวิกฤตเชียงใหม่นะครับเนี่ยคนเนี้ย
คนขับรถนครพิงค์45จมกับคนนี้ครับ
อันนี้ก่อนที่โจรกับดาวซื้อกับคนเนี้ยนะ <laughs> มันเป็นอุบัติเหตุระหว่างในการทำงานนะครับพลาดกันได้ครับ แต่ก็ทุกคนก็ต้องใส่ใจในการขับขี่นะ
พักผ่อนนะตัวพักผ่อนนั่งๆครับเพราะว่าถ้าพักผ่อนน้อยอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเรื่องเหนื่อยล้าร่างกาย
เข้าวะ
มันเหนื่อยล้านะอยากให้พักผ่อนกันเยอะๆครับ
นี่ครับบรรยากาศอบอุ่นอันนี้คือเขาไปกันหลายกันเนาะมีไอ้แป้เขาก็ไปแล้วก็ หมดแบงค์เขาซาทาเขาไปแล้ว
อันนี้วนมาพักผ่อนแล้วครับ
ผลพักผ่อน
ไปมาแล้วครับ
เนาะไปเนาะ ไปคนเดียวอ่ะ ไอ้ยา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 
เอาอยู่
อันนี้นะครับใจศูนย์จะไปห้าป่ะนะ ที่คน8 คน นะครับเขาก็จะได้ไปจากศูนย์ สั่งการนะครับเนี่ย มาส่งที่นี่แล้วก็นี่ทีมงาน รถพยาบาลขนส่งนะ
กินเย็น
อ๋อเสบียงก็พร้อมอีก
โอ้โหเหนื่อย แต่คำว่าร้อนเหรอครับ
เออไป
คุณร้อนผมก็ร้อน
<laughs> พร้อมเหมือนกันเนาะได้ขับรถเห็นเนาะ
วันนี้เปิดแอร์นะครับก็มือเปิดแอร์
ปูนจานแป้ ไปแล้วครับโชคดี เนี่ยไปแล้วครับเนี่ย1 คัน8 คนนะครับส่ง โรงพยาบาลสนามแม่โจ้ อันนี้ลาย ที่ไปส่งมาละ ตะกี้ไปหาที่ไหนมา
ในเมือง
ฮะ
ร้อนร้อน
กี่คนอ่ะ คนเดียวอ๋อ
เดี๋ยว
แต่แกจะขับรถอ่ะคนเดียวเหรอ
สภาพโลกคนเดียวเหรอ
<laughs>
เปิ้นอย่างเปิ้นจะเอา ไปปุ่นอ่ะจังหวัดอ่ะ จังหวัดเปิ้นจะเอาชื่อหิงอ่ะ มันก็โดนเหมือนกูแน่ กูเห็นนักข่าวยืนให้ที่สองคนอ่ะ
พระราม ไอ้ดาราเพจอีจันนั่นน่ะ
เออ อันนี้เนาะปุ๊บมาน้องกับไปซีป่ะนางกับคนเดียว <laughs> กันเดียวเอาวันนี้สองดารานี่ไง
ดาราเพจอีจันน่ะ
ส่งเรียบร้อยส่งไปเรียบร้อย
อ๋อนี่เนี่ยครับนี่เป็นศูนย์สั่งการนะหลายๆอย่าง เราเข้าไปถ่ายเราอันนั้นมันเป็นการเป็นงานละ วันนี้ไข่ดังอันนี้ดังแน่นอนเนาะ
สองคนที่ดังแน่นอน
เอาหูไปปลุกปั่นกับเขาเดียวเดี๋ยวเนาะหาผู้แทน เอาไปที่หูเรื่องหูเราเนาะ
เพราะว่าเขาเพราะว่า วันนี้เขาไม่ได้อย่าง
นอนขับรถเลยพี่ นี่นะครับอาหาร อันนี้ก็จะมีประชาชนมาบริจาคนะครับ หมดแน่นอนครับเหลือเพราะว่าเขากินนักแกเหมือนกันนะหมูเนี่ย แต่มาทำงานตลอดเลยนะเดี๋ยวจะไปเวลาไหนกับบูฮูครับ
กินน่าแก่นะเพราะว่าขึ้นรถไปเกานี่คือ เหงื่อไหลใครย้อยครับ
เพราะมันเสียพลังงานนะเนาะมันอบอยู่นั่นน่ะ
เอ๊กับเปิดมาได้ครับ คนไข้ที่บอกว่าตั้งหลังฮ้อนเนี่ยตั้งแน่ฮ้อนเหลือ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีการส่งต่อคนป่วยกับคนไข้นะครับถ้าทีมเขาได้ออกนะเดี๋ยวผมจะใส่ PPE ไปแอลเดี๋ยวเขาตัว
ไม่ได้เลย
ไปโดยผู้แทนเนี่ย
กินอย่างเดียว
คือไปป่ะมือไปอ่ะ ไปครับคนป่วยเลยอ่ะ
ได้แก่ได้แก่
ผมต้องใส่ชุดไหน
ก็
มันมีมั้งกะ
ชุดแน่ของแม่อ่ะ
ไหน
อะไรข้างหลังเขาเปลี่ยนอ่ะ
ใส่ชุดเขียวอ่ะ
แม่งชุดเขียวไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีชุดเปลี่ยนให้เดี๋ยวเพิ่นไปเบิกชุดเปลี่ยนมาให้
อ๋อ วันนี้เราได้รับสิทธิ์จาก
เวลาเขาจะอาบน้ำ
หัวหน้าแทนนะครับเพื่อขึ้นรถไปด้วย ไปรับคนป่วยโควิดนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
หรือว่า
เดี๋ยวเราไปดู บุคลากรการแพทย์ทำงานกันนะครับ เราจะถ่ายได้เป็นบางส่วนนะ พี่แม็ก <laughs> อันนี้ความเสี่ยงติดเชื้อครับเจ้าหน้าที่จะมีน้อยกว่านะครับเนี่ย เพราะว่าหน้ารถปิดกระจกหมดเลยแล้วก็เราจะให้ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยขึ้นหลังรถ อันนี้คือกลุ่มไหนคุณเอก
อันนี้คือกลุ่มที่กักตัว 14 วันครับที่ว่า ผลยังเป็นเนกอยู่
อ๋อนี่ก็ที
แต่ก็คือว่ายังไม่มั่นใจที่ว่าจะเป็นบวกเป็นเนกแต่ก็ต้องมากักตัวที่นี่ก่อน 14 วัน
อ๋อครับเป็นความรู้นะเป็นความรู้ไว้นะเพื่อ
แต่ก็ถามว่า ความเสี่ยงอะเสี่ยงสูงครับเพราะว่าที่นี่มีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบ
ใคร อ๋อ
ครับเสี่ยงสูง
เนี่ยบุคลากรการแพทย์ก็ทำงานอย่างหนักนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย เราถ่ายได้เป็นบางส่วนนะ ขณะนี้คนป่วยขึ้นรถแล้วนะครับอยู่ข้างหลังแล้ว
อันนี้เราจะไปนำไปที่สถานกักตัว
อันนี้คือจุดคัดกรองไหมอ่ะ
แม่นจุดคัดกรองใหญ่
ใครจะเข้าไปต้องเข้าตรงนี้นะครับแล้วก่อนทีมเราอยู่ฮอนี้
นะครับ
ฮอบัญชาการนะ นี่จากดอยเต่ามาครับเนี่ย โอเค ครับ โคตรจะฮ้อนเลยเนาะ
ใช่ มันต้องโอบครับอ้าวสุดยอด
อ๋อนี่ฮอใหญ่เป็นกักตัวน่ะ
นะครับเป็นห้องกักตัวใหญ่ห้องใหญ่ มันต้องแยกไว้ครับร้านผู้ป่วยไม่ปนกัน เราต้องจอดที่รอฮอนะครับเพราะว่ามันเชื้อมันมีข้างหลังมันจะกระจายมันจะฟุ้ง
อ๋อต้องจอดอ๋อนี่จอดไว้ก่อนถ้าไปใกล้มันก็อันตราย
ต้องจอด ไปก่อนที่รอฮอเข้าไปก่อนแม่ เพราะว่ารถเรามันเป็นแบบโอเพ่น
อ๋อ
มันจะกระจายครับเชื้อมันกระจาย
รอพอปิด ทุกอย่างนะ
ประตูนี่ก็จะล็อกไว้ครับ มือออก
อ๋อ มีคนดูแลอย่างดีเนาะ
นี่ครับ บีบแก๊เพื่อมาเปิดประตู ตรงนี้ก็จะมี ฝ่ายทหารมาเปิดประตูให้ครับ
อ๋ออสอ่ะ
นี่ครับ
เข้าตรงไหนตรงนี้เหรอ
เนี่ยครับเข้าประตูหน้านี่ก็จะมีคนมาเปิดประตูให้
อ๋อประตูไม่น่านี่
นี่รออสเพิ่งมาเปิดครับ
อ๋อ แต่รอเจ้าที่อสมาเปิดนะครับตอนนี้ นี่ ลอกจากข้างนอกเลยเนาะ
ลอกจากข้างนอกครับ
อ๋อ
กันคนไข้หนีตัว ก็อันตราย
นี่ครับตอนนี้เจ้าที่อสมาเปิดให้แล้วครับอาวุธครบมือนะ
อย่างเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นคนไข้บวกทั้งนั้น แต่ถ้าว่าอาการคนไข้หนักเนี่ยครับก็จะส่งโรงพยาบาลอย่างเงี้ยที่เพิ่นเตรียมถอยนะ ก็จะส่งโรงพยาบาลมาครับว่าถ้าคนไข้อาการแบบหนักแต่ อย่างเงี้ยทีมบุคลากรการแพทย์เพิ่นดูแลดีตลอดครับ
อันนี้ก็เป็นพยาบาลเนาะ
นะครับเป็นพยาบาลครับดูแล
สู้ๆนะครับทุกคน
คนไข้ที่แบบอาการหนักจริงๆที่แบบเป็นผลที่มันพูดแล้วก็ไปส่งออกโรงพยาบาลข้างนอกอย่างเช่นนครพิงค์ที่รับได้ นครพิงค์สันทรายโรงพยาบาลในเครือครับ สาบตองจอมตองนะครับ อันนั้นก็จะส่งออกไป เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดคัดกรองที่ว่าคัดกรองคนไข้ทุกอย่างตั้งแต่อาการเบื้องต้น จนถึงอาการหนัก
เดี๋ยววันนี้เราได้รับความรู้ บางส่วนนะผมมาให้เพื่อนๆวงการการแพทย์ด้วยกันนะครับเนี่ย แล้วก็หลายๆส่วนนะครับเนี่ยเหนื่อยกันนะ ดูที่ทหาร เนี่ยอะไรวะ <coughs> จบยัง
เนี่ยเอาเนี่ย
เพิ่งเอารถมา มาอู้ผมเลยแก ไปเอารถมาบิ่งมาเข้ามาช่วยนี่
เออ
ลูกพี่อู้เลยแก
ก็เดี๋ยวเพื่อนจะบรรจุอาการ โควิด
ไอ้ยะ
ที่มันออกใหม่ละ
แน่นอนแต่เว้ย
อาการยังสติฟั่นเฟือน อู้กันรู้เรื่อง
ไปแน่เขาไปชงกาแฟ
<laughs> ที่ไหนเขาจะไปไหนบุแทนบุแทนรอตัวบุแทน รอตัวรอตัว นี่นะครับนี่เป็นศูนย์ประสานงานนะเห็นไหม อันนี้ก็เป็นศูนย์วิทยุของเจ้าที่เวียงพิงนะครับ นี่ก็เป็นทีมสาธารณสุขนะครับ ขนาดใบเฟิร์นนั่งขนาด ผ่านก่อนเนี่ยใบเฟิร์น
ไม่ได้ไม่เลย
นี่เรามาดูโรงพยาบาลสนามนะ เขาบอกว่าเป็นเซเว่นของโรงพยาบาลสนามไหมวะพี่
เนี่ยเซเว่น
เซเว่นของโรงพยาบาลสนามนะครับเนี่ย เดี๋ยวบิ๊กแทนพาทัวร์
นี่เลยพี่แม็ก พี่เมื่อกี้นะ
เฮ้ยอันนี้เป็นไงกับเหรอ
เนี่ย
นี่อันหนึ่ง
เดี๋ยวถังมาใส่เอาดีกว่าน้ำแข็ง
อ๋อกล่องโฟมที่ผมแจ้น้ำแข็งแห้งไปไหน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวพวกน้ำแข็งแห้ง
น้ำแข็งแห้งที่เอาไปแจ้กูเถอะไข่มีแซนด์วิช กล้วย อันนี้แก้วนะครับไม่ได้ของอะไรเนี่ย <laughs> อะไรกันมาเนี่ย
ใส่น้ำแข็ง
ฮ้อน
อันนี้ไม่ใช่ลังเลยอันนี้ลัง
มีไหนน้ำแข็งมีไหน ช่วงนี้เฮียแพ้ไปเก็บศพในพวกเนี่ย
ไม่ได้เก็บเลย
ไม่ได้ไปเลย
เก็บกับโควิด
พักจากเรื่องศพ แต่ก่อนเป็นแป้ร้อยศพ เรียมได้เป็นละ
เป็นร้อย
จะเป็นแป้โควิดแต่ละ
แต่โควิด อากาศค่อนข้างร้อน
เอาเขาต่างหาก
กระแห้งกับโค้งแล้วก็
เอาไปนั่งเอามึงยกเด้อนักกับบ้า
เพราะ โทรหาโฮงน้ำแข็งเข้ามาลงตุมอนดีกว่า
เอาลงก็เฉพาะจุดพูดเลยเหรอ
ให้ค้านเตียวแล้วให้โฮงน้ำแข็งมาส่ง
อ๋อเอาฮื้อไปส่งคนเดียวของเราเลย
มาส่งลงเราเลย
แน่นอนแล้วแต่ทีมงานเขานี่
ไอ้อะ
บะขอมาดาดไล่กับบะปี้เข็ม เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูในห้องสั่งการ ดูห้องสั่งการ ดูดีห้องสั่งการ กวนมา นั่นนะ ทีมงานเคร่งเก่งหมดเลยเนี่ย
ครับผม
ไปอ่ะ ต้องจะคาบคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เคสใช่ไหม ห้ามใจลมเปล่าว่ามันจะฟุ้งเหรอ ดูเราป้องกันดีนะ ต้องให้วุ่นวายเลยนะ
เราจะได้ยากอย่างแต่ละกรรมเนี่ย
แน่นอนเลยนะ
สุดสั้นเลย
ครับว่า ขาปลาไม่อย่างอ่อนอ่ะ
โอ้
เอาตัวไอ้นี่ไปนี่เอาไอ้ นี่
พี่ไปไหนวะ
ไปสวนดอกก่อนอ๋อเอาสวนดอกปีกไปเพแล้วเอาเพไปแม่โจ้
โคตร
กินกับสามเที่ยว
ออกรอบเดียวนะแล้วก็มาแล้วก็มา
ออกเที่ยวเดียวแต่
โอ้
ไปจอดหลายที่
เอาคลินิกโรคปอดมาไว้เพก่อนสองคนอ่ะ จากสองคนเสร็จปุ๊บเอาไอ้คนหนึ่งไปแม่โจ้
เหนื่อยทั้งวันเลย โคตรยากเลยเนาะลำบากก็ได้เนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยการที่แบบ โอ้
โอ้ยแบบ เดี๋ยว
เขตจังหวัด
ไปเอาพี่
การรับรองสร้าง หมอและคนแข็งแรงอ่ะ
เป็นครับอย่างที่เขาลำบากครับเนาะ อ๋อนี่เป็นน้ำยานะ
นั่น ปาระเบิด
ไปเลยครับไปอยู่หลบแดดแล้วเรามาพอกันสภาพรถอย่างเรียบร้อยนะครับเนี่ย ไปเห็นไหมนะครับเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงช่วงแรงๆนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับนี่เราพามาดูการทำงานของเพื่อนๆพี่ๆนะครับในวงการรถพยาบาลและก่อนในวงการการแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในส่วนหนึ่งเรามาช่วยเหลือจุดตรงนี้นะครับ งดดราม่านะครับเป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์ด้วยนะ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe สำหรับคนที่มาใหม่นะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามเฟซ IG TikTok นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับเราจะอยู่ตรงนี้เห็นหลายวันอยู่นะครับเพราะว่า
ยอดก็เพิ่มเรื่อยๆครับ ก็ต้องออกไปครับ ไปครับมาครับไปครับมาครับไปครับมาดูครับกำลังมา
เชียงใหม่จะรอด
จนกว่าเชียงใหม่จะพ้นโควิดไปนะครับ โอเคนะครับ ไม่ดราม่านะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์นะครับ บ๊ายบาย ไปละ